สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยเรื่องชื่ออีกรอบหนึ่ง ว่าสาเหตุคนที่ติดโควิด ทำไมถึงติดโควิด พิมพ์ชนกจะเอาชื่อมาบวก คนที่ติดโควิดอ่ะ เพราะเขาออกข่าวใช่ไหมออกข่าวส่วนมากก็จะชื่ออะไรนามสกุลอะไร พิมพ์ชนก ก็เลยจดเอาไว้และเอามาลองบวกดูว่าทำไมก็ติดโควิด เพราะอะไรถึงติดโควิด อยากรู้ว่าเราเราเรา ทำอยู่เกี่ยวกับชื่อเลย เราเปลี่ยนชื่อรับเปลี่ยนชื่อเราก็จะอยากจะดูว่า เออว่ามันแม่นไม่แม่นมันดีจริงไม่ดีจริงอะนะพิมพ์จะพิมพ์ชนกอยากอยากรู้อะ เชื่อเปล่าว่าเอามาบวกทุกคนที่ติดโควิดอะ ไอ้ตรงโรคเนี่ยก็จะเขียนรายละเอียดอยู่ ไอ้ตรงโรคตรงเนี้ยเขาจะเขียนว่ามีโรคอะไรมั่ง คนที่ชื่อนี้อะนะ ชื่อนี้นามสกุลนี้เขาจะเขียนไว้เลยรายละเอียด แต่เล่มอื่นจะไม่มีนะ ของอาจารย์คนเนี้ย ที่อยู่ที่อยู่วัดไร่ขิงอ่ะมีอยู่เล่มเดียวเนี่ย เพื่อนเพื่อนลองไปหาไปหาดู ตามร้านหนังสืออ่ะนะ ร้านดอกหญ้าร้านอะไรว่ามีไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ก็จะพิมพ์ขายจริงเออก็จะขาย อยู่หรือเปล่านะตอนนี้นะจะมีอีกไหมไม่รู้ก็จะพิมพ์ขายอีกไหมนะพิมพ์พิมพ์ชนกก็ไม่แน่ใจนะซื้อมานานแล้วสิบกว่าปีแล้วเล่มนี้มี ลูกชายซื้อมาให้ สาเหตุจากลูกชายแหละ ที่ได้ดูชื่อเกี่ยวกับชื่อศึกษาชื่อเกี่ยวกับลูกชาย อยากให้ลูกชายเป็นทหาร อยากให้สอบทหารให้ได้อะก็สอบไม่ได้อะ ก็เลยศึกษาว่าทำยังไงเป็นยังไงถึงทำไมสอบไม่ได้อะ แล้วก็อาชีพมันก็แม่นนะ อาชีพอะคนเราอะเชื่อพอบวกแล้วถ้าอาชีพทำอะไร ตรงกับอาชีพของเราอะชื่อนะมันก็ทำอะไรมันก็คล่องทำอะไรมันก็ดีนะ ก็พิมพ์ชนกอะ ชื่อพิมพ์ชนกอะมันบอกได้สี่สองบวกนามสกุลแปดสิบเก้าอะ สี่สิบสองมันเกี่ยวกับการเงิน ปล่อยเงินกู้ก็ได้ค้าขายก็ได้ แล้วแปดสิบเก้าอ่ะเกี่ยวกับขายเหล้าขายเบียร์ขายสุราอะไรแบบเนี้ย อาชีพของเราอ่ะแต่ก็ขายดีจริงๆนะ ไม่รู้อ่ะตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเมื่อก่อนไม่เปลี่ยนชื่อนี่ขายของไม่ดีเลยตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาขายของก็ดี เราทำอะไรก็ดีเกี่ยวกับการเงินถ้าเราเราปล่อยเงินกู้เราก็เก็บได้ทุกบาททุกตังค์อ่ะ เก็บได้เก็บได้หมดอ่ะไม่มีปัญหาเลย ไม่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 โดนไม่โดนโกงเลยอ่ะ อืม เมื่อก่อนอ่ะทำอ่ะ โดนโกงอย่างนี้ไม่เคยโดนเลยตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อนี้ ค้าขายขายของก็ดี เพราะว่าชื่อเราตรงกับอาชีพของเราอ่ะ เพราะมันจะเขียนว่าอาชีพอ่ะ ชื่อเราอ่ะ อาชีพขายอะไรดี ทำอะไรดี มันตรงกับตัวเราชื่อของเราอ่ะ มันทำอะไรก็คล่อง ทำอะไรก็ดี ลูกชายอ่ะ ลูกชายก็สี่สิบสองเหมือนกัน บวกนามสกุลก็แปดสิบเก้า มันเกี่ยวกับทหารอาชีพของเขาทหารตำรวจ ก็แม่นน่ะ พอเปลี่ยนชื่อก็สอบได้เลยอ่ะ ตอนนี้ไม่เปลี่ยนชื่อวีรวัฒน์สอบไม่ได้ สอบยังไงก็สอบไม่ได้อ่ะ พอเปลี่ยนชื่อปั๊บสอบได้เลย ไม่มีปัญหา อืม ชื่อก่อน สอบกันแทบตายสอบไม่ได้ พอเปลี่ยนชื่อปั๊บสอบได้เลย อืม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเพื่อนๆ แค่นี้นะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ